สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อันนี้มะนาวแป้นดกพิเศษที่เราอัดฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ไป คือถึงแม้เขาจะเป็นแป้นดกพิเศษแต่เราก็ต้องดูแล บำรุง ให้เขาอยู่ดี ใช่ป่ะ คือโดยธรรมชาติของแป้นดกพิเศษอ่ะ เขาก็ติดลูกเยอะอยู่แล้วไง แต่ยังไงเราก็ต้องดูแลเขาอยู่ดีแหละ บำรุงเขาอ่ะ ให้อาหารเขา เขาจะได้ติดดอกออกผลอีกเยอะๆ เป็นตะดก กระถางเนี้ย เป็นกิ่งตอนที่เราตอนเอง เนี่ยด้านนี้ทั้งหมดเลย เห็นไหมเฮ้ยอ้วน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 โอ้ยตายแล้วหลบก่อนเลยอ้วนมันอึออกสื่อ ฮะ แล้วทีนี้ ถ้าใบเยอะ เราก็ตัดแต่งออกบ้างนะเพราะว่าอะไรเปล่า ให้เขามาเลี้ยงลูก เวลามีใบดกๆก็ ตัดแต่งออกไปบ้าง เขาจะได้เลี้ยงลูกได้เต็มที่ ตัดเข้าไป แป้นดกพิเศษสมชื่อจริงๆ แต่เนี่ยพวกต้นไม้พืชผักต่างๆเวลาเขา ติดดอกออกผลเยอะๆอ่ะ เขาก็จะโทรมนะ เราก็ต้องตัดแต่งเขาออกไป อันเนี้ยสมมุตินะ เขาโตเต็มที่เก็บเกี่ยวได้เราก็ต้องตัดแต่งกิ่งนี้ออกไปด้วย เนี่ย สมมติเขาโตเต็มที่กิ่งนี้ทั้งกิ่งก็ต้องตัดออกนะ เนี่ยตัดออก ให้เขาแตกใหม่ กิ่งแต่ละกิ่งก้านแต่ละก้าน กิ่ง เห็นเขาบอกว่า กิ่งหนึ่งรากหนึ่งกิ่งหนึ่งรากหนึ่ง แสดงว่ารากแข็งแรงมากเนี่ยตัดแล้วมาทิมๆไว้เนี่ย กิ่งมะนาวตัดปักชำได้นะทุกคน ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมคนที่ตามคลิปเราตามช่องเราอะ ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่า กิ่งมะนาวยอดมะนาวสามารถตัดปักชำได้ด้วยนะ ดอกเขาใหญ่ดี มะนาวแป้นดกพิเศษ อันนี้เราอัดฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ไปให้เขา ฟิงสวัสดีท่านผู้ชมก่อน นี่ต้นนี้ก็แตก ออกดอกติดดอก ดี ต้นนี้เก็บไปเยอะแล้ว ตอนนี้โอ้โหว่าจะตอนกิ่งใหญ่ๆยังไม่ได้ตอนเลยนะ ต้นนี้ที่ออกลูกดกๆมันก็ออกลูกดกทุกต้นเลยนะแล้วเราก็ตัด เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อย อย่างที่บอกนะว่าเวลา เนี่ยอย่างที่เห็นนี่คือเก็บเกี่ยว เก็บมะนาวไปเสร็จเรียบร้อยเราก็ตัดแต่งกิ่ง ให้เขาแตกใหม่ อุ้ย สวยงาม เนี่ยเดี๋ยวพอเก็บอันนี้เสร็จใช่ป่ะ เราก็จะตัดออก ตัดกิ่งออกเลยให้เขาแตกใหม่อันนี้เราเก็บแล้วเรายังไม่ได้ตัดนะเนี่ย มะนาวแป้นดกพิเศษ สมชื่อภูมิใจมากเลยนะตอนกิ่งเองแล้วก็มาลงตรงเนี้ย พอดีเราเป็นคนที่กินเปรี้ยวบอกเลยว่ากินเปรี้ยวมาก เพราะฉะนั้น เวลาจะทำกับข้าวนะเราจะเปลืองมะนาวมากถ้าเกิดเป็นพวก อาหารที่ต้องปรุงด้วยรสเปรี้ยวอ่ะ เนี่ยตัดอย่างนี้เลย ให้เขาแตกใหม่ อันนี้ตัดได้อยู่นะ อันนี้ อ๋อ ติดลูกอยู่ ทยอยเก็บไปกิน ทยอยติดลูก มันก็สมชื่อแป้นดกพิเศษเขาจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าถ้าเห็น ยอดที่มันแบบ หงิกหงิกงองอ อย่างเงี้ย หงิกหงิกงองออันไหนวะ อันไหนคะเนี่ยหงิกหงิกหงิกงองอ แบบนี้นะ เห็นป่ะ ดูดีๆ ตัดออกเลย ใบหงิกใบงอตัดทิ้งไป อันนี้ก็ใช่ ดูแล้วไม่มีลูก ตัด นี่ก็ใช่ ตัดออกไป เวลาตัดดูดีๆโอ้โหบางทีเราแก่เฒ่าชรานะ ตาไม่ดีไง มองไม่เห็นว่าเขาติดลูกแล้วไปตัดชุบเลยสมมติเสียดายจริงๆอันนี้ที่เราเก็บไปแล้ว ไอเฮียเราเก็บเราก็ต้องตัดออก ตัดแต่งใบออก ให้เขาไปเลี้ยงลูก อันนี้เก็บแล้วเอาตัด อันไหนเก็บแล้วก็ตัด เดี๋ยวเขาแตกใหม่ อันนี้ก็เป็นรอยที่เก็บเห็นป่ะ อาเฮียเราจะมาเดินเก็บ เราก็ตัด ให้เขาแตกออกมาใหม่ อันไหนที่มันหงิกหงิกงองออันนี้เก็บแล้ว ต้องคอยมาดูเพราะว่าบางทีอาเฮียเราเขาก็เดินเก็บของเขาไปเรื่อยเปื่อย เดินเก็บมะนาวไปกิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเดินดูว่า มองไหนที่เฮียเราเก็บแล้วเราก็จะตัดแต่ง เป็นตะดกคัก ดกคักดกคัก เขาทยอยให้เราเก็บกินเรื่อยๆอันนี้เห็นป่ะ เนี่ยใบมันจะหงิกหงิกงองง เห็นไหม ไม่ต้องเสียดายตัดแบบนี้จะตัดยอดตัดตรงไหนแล้วแต่ตัดเลย ไม่ต้องไปเสียดาย ตัดแล้วก็ทำปุ๋ยเลย ใบหงิกใบงอ พวกนี้เขาจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ทีนี้ของเราส่วนมากเราจะใส่ น้ำหมักจากเศษอาหารจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะโซนเนี้ย อันนี้ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดนะเนี่ย แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะ โตได้ขนาดไหนเพราะว่ารากเขาเสีย เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะ เนี่ย ถ้าเกิด เลี้ยงดูปูเสือแล้ว โตไม่ดีก็จะเอาออก แล้วก็ปลูกใหม่ อยู่ในกระถางนะ ต้องดูแลดีๆ ถ้าดูแลไม่ดีก็อดกินนะจ๊ะ หากดวงใจฉันมีปีกบิน เลิงลอยเมฆินได้ดังฝัน จะอยู่ไหนไม่เคยหวั่น ฉันบินไปพลันอยู่ใกล้เธอ เห็นแล้วชื่นใจ แต่บัดนี้เราห่างกันสุดกู เธอคงไม่รู้ว่าฉันพร่ำเพ้อ อารมณ์ใด คำเช้าทุกวันฉันเฝ้ามองเมื่อ คร่ำครวญเรียกเธอหาเธอเรื่อยมา เฝ้า แต่ครวญเสียงเพลงฝากลม เพื่อใครทุกตรมท่วมอุรา เป็นไงจ๊ะอร่อยสิมะนาวบ้านนี้ปลอดสารพิษ อยากกระซิบถึงเธอ ว่า ทุกคำสัญญาจดจำมัน อีกไม่ช้าคงกลับมา สู่ เรียกรอเชิญชูมันดังไฟฝัน ยิ่งคิดคราใดฉันยิ่งใจ หวั่น หากเธอ แปลผันฉันคงขาดใจ อุ๊ยร้องจบด้วยอ่ะ <laughs> คนปลูกผักมักจะอารมณ์ดีนะจ๊ะทุกคน นะ ปลูกเข้าไปมะนาวเนี่ยเช้าๆบีบลูกหนึ่ง หั่นใส่น้ำผึ้ง ชงน้ำอุ่นๆ กินเข้าไป ทำให้ร่างกายเป็นด่าง สามารถ ป้องกัน เชื้อไวรัสต่างๆได้ เพราะเขาอยู่ไม่ได้ใน สภาพที่เป็นด่าง นะจ๊ะ หาอ่านข้อมูลเอาแล้วกัน นี่ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการ บำรุงต้นนี้หน่อย ต้นนี้ก็พอได้อยู่นะ เนี่ย ปกติเราจะไม่มีหอยประเภทนี้นะพวกหอยเวียนหอยทากแบบหอยเวียนหอยเจดีย์อะไรเงี้ย ส่วนมากนะ มากับดิน พวกไข่ ของพวกหอยต่างๆเนี่ยมากับดินโอ้ยแวะหาพี่ติ๊ดหน่อยสิพี่ติ๊ด สวัสดีจ้าพี่ติ๊ด แตกดีไหมเดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้นปกคลิปนะ ถ้าใครจำคลิปได้ก็เนี่ยที่เราตัดแต่งจนกุดหมดเลยทำสาวพี่ติ๊ด <laughs> มะนาวแป้นดกพิเศษ ทำสาวพี่ติ๊ดตัดจนกุดหมดเลย โอเค ต่อดีต่อดี เก็บผ้าไว้ก่อน นะ เขียวไปหมดเลยส่วนมากก็เดี๋ยวกัน มองนี้ก็ โอ้โห แตงไทยเลื้อยมานี่ ปล่อยเลยปล่อยให้เลื้อยไปอ่ะ มันติดดอกดีดีนะ แต่มันก็ไม่ ติดลูกให้เราสัก เท่าไหร่ อ้าว คนหน่อย น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เวลาโดนน้ำฝนชอบกลายเป็นอะไรบ้าง เป็นสีเขียว ฝากเพื่อนที่น่าดูโฆษณาให้เราหน่อยรบกวนเวลาเล็กน้อยอย่ากดปล่อยข้ามโฆษณา ร้องบอกเพื่อนไปดีใจเพื่อนตอบมาเธอจ่ายค่าเน็ตเรามาเพราะโฆษณามาเป็นชั่วโมง อี อารมณ์ดีร้องเพลงไปด้วยเปิดแล้วเถอะ นะ คนทำ ปลูกผักสวนครัวเวลาลงสวนจะอารมณ์ดี มีความสุข แต่ของเรามันล้นไง นะ เลยดูเหมือนคนสติไม่ค่อยจะเต็ม <laughs> เพื่อนฝูงในโลกแห่งความเป็นจริงเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัยที่ทำงานนี่เขารู้กันหมดแล้วนะว่าชฎาพรไม่ปกติ <laughs> รักษาแล้ว กินยาแล้วด้วย เริ่มเข้าที่แล้ว <laughs> อันนี้ให้ดูก่อน ถั่วฝักยาวที่ตัดปักชำ มีคนมาขโมยกินใบไปเรียบร้อยแล้วใบอร่อยค่ะใบถั่วเนี่ยเลื้อยมานี่แล้วนะ เราก็เพิ่งถ่ายไปลงอีกช่องนะ ถั่วฝักยาวที่เราตัดกิ่งปักชำเนี่ยเหมาะมากเลยที่ตัดกิ่งปักชำเนี่ยอันเนี้ย เดี๋ยวกัน ไหนๆก็ไหนๆก็ทำให้ เพราะว่าคลิปแต่ละคลิป หลายๆคนเขา ตัดเลยนะตัดยอดนี้นะเดี๋ยวให้ดูเนี่ย ตัดยอดแบบนี้นะแล้วก็จิ้มลงดินมันติดง่ายนะถั่วฝักยาวพอๆกันอะไรป่ะพอๆกับอัญชัน แต่มีข้อแม้ว่าต้องดินแน่นๆ กดให้ดินแน่นๆอุ้ยอันนี้เราทำตอนเช้าเดี๋ยวก่อนจะรอดป่ะไม่รู้ มันต้องหาอะไรมาครอบนะ กดให้ดินแน่นๆ อุ้ย ให้กดให้ดินแน่นๆอย่าให้อากาศเข้าเอ้าลืมมอง เนี่ยแล้วรดน้ำ พวกถั่วพวกยอดไอ้กิ่งที่ปักชำเนี่ยเขาต้องการความชื้น เยอะนะเพราะฉะนั้น รดน้ำให้เขาเช้าเย็น เดี๋ยวเขาก็จะติด รากงอกประมาณ2 อาทิตย์นะ โอ๊ยอะไรติดหัวเรา เดี๋ยวกัน พอดีมันติดผมเราก้มมาแล้วมันติดผมโอเค นี่ไงมันติดผมเราเมื่อกี้ พอดีเราก้มตัดซะเลย นี่แน่โมโห <laughs> ตัดซะเลย มะนาวพิติด รุ่นลูกรุ่นหลานอาจจะ ไม่รู้จักมะนาวพิติด <laughs> พี่สุปราณีวันรักขกิจดัดจ๋า ไหนแวบมาดูหน่อยสิ ว้าวนี่เหี่ยวเหี่ยวนี่ นี่ สาวสวยที่ไหนก็ไม่รู้ ดูเงาสะท้อนสิ ดูท่าทางจะสวยนะเนี่ย วงเล็บสมัยสาวๆ <laughs> บ้า อัญชันสีขาวเตรียมพร้อมแล้วนะนี่จริงๆไม่ต้องรอเมล็ดพันธุ์เราตัดกิ่งปักชำก็ติดแล้ว นี่ อัญชันสีขาว ตระกูลพืชอัญชันสีขาวสีม่วงสามารถตัดกิ่งปักชำได้ เนี่ย นี่อย่างนี้ อย่างนี้เห็นป่ะ ตัดโลด เหมือนเดิมทำเหมือนเดิม ทำเหมือนถั่วฝักยาวพวกเนี้ยที่มันมีกิ่งมีก้านเงี้ยจิ้มไปเงี้ย <laughs> จิ้มไปแบบนี้นะเหมือนถั่วเลยแล้วกดดินให้แน่นๆ เหมือนกัน รดน้ำเช้าเย็น เราทำให้เห็นแล้วนะ ว่ามันสามารถตัดกิ่งปักชำได้ พืชตระกูลเรื่อยๆประมาณ2 อาทิตย์รากงอกเต็มเลย ขออาศัยกันนะอันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะจ๊ะ แต่พอเธอเกิดรากแล้วเราก็ทิ้ง <laughs> ทำเป็นตัวอย่างเฉยๆ อันนี้เพิ่งจิ้มไป อันนี้อัญชัน จิ้มได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้มั้งไหนดูสิ ยัง นี่ยังไม่ติดรากเห็นป่ะ ประมาณ2 อาทิตย์เนี่ย2 อาทิตย์จะติดราก พอละดูอันนู้นแล้วกัน <laughs> โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวพราวพัดพลู ฤดูผัดหมุนแปรเปลี่ยน ว้าย ลืมปิดปั๊ม วัยสาวหมุนเวียน มา18หน้าฝนโอ้ย โอ้ ดึกดื่นคืนนี้ ในสวนยามราตรีจันจ้าด้วยสี แสงจันทร์ ยามฉันมี คู่ คิดดูว่าบิวใจวัน อยากให้เท้ามาลิวัน เป็นอ้อมแขนของเธอ แถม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  นี่เอาไปทำปุ๋ย ตัดแต่งแล้วทำปุ๋ย มองทุ่งมะลิวัน เท้าท่อเรือยพันรอบรั้ว กระถิน กลิ่นหอมไกล มาเลี้ยงพรอนกอดกระถินด้วยเหตุใด แมลงเคล้าจูบดอกไม้เหมือนมีใครแอบจูบแก้มฉัน โอ้ ดึกดื่น คืนนี้ ในสวนยามราตรีแจ่มจ้าด้วยสี แสงจันทร์ ยาม วนไปวนมาอย่างเงี้ยร้องไม่จบสักทีนึง โอ้ยให้ดูดิดูก่อนนะนี่ทับทิม ก็โตดีเหมือนกัน นานแล้ว รอกินนะจ๊ะทับทิม เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเด้อทำ ช่องคลิปทำ YouTube ไปเรื่อยๆมีเวลาก็ทำช่วงนี้แหละเหมาะที่จะ ทำคลิปลงแล้วก็พัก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 เก็บเอาไว้ในช่องไม่แสดงรายการน่ะ เข้าใจรู้ใช่ไหม เก็บเอาไว้เยอะๆเลยแล้วก็ค่อยปล่อยคลิป เราจะได้มีคลิปลงทุกวัน ส่วนคนที่รักการปลูกแล้วมาดูเราอยู่ตอนเนี้ยเราสนับสนุนเต็มที่เลยนะให้ทำคลิปน่ะ จริงๆ เราพูดอยู่เสมออย่ามานั่งดูเราให้เปลืองเน็ตเลย ทำเลยทำคลิปเลยคนรักการปลูกอะดูเราตอนเนี้ย ถ่ายให้เนี่ยถ่ายแนวนอนด้วยจริงๆเราแนะนำไว้หลายคลิปแล้วแต่เพื่อนใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้เนาะ ที่เพิ่งเจอเราอ่ะ หลายคนเพิ่งเจอช่องเรานะ เราก็แบบทำสไตล์แบบลูกทุ่งแบบปลูกผักแบบลูกทุ่งเข้าใจป่ะ โควิดมันอยู่กับเราอีกนานอ่ะ นานเลยแหละ มันไม่หายไปไหนหรอก มันจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็หนีเรา เรา ก็คิดค้นหาวิธีจัดการมันใช่ป่ะ มันก็กลายพันธุ์หนีเราไปเรื่อยเลย หนีได้หนีไป จะมาเก่งกับมนุษย์ได้ไงเนี่ยใช่ไหม สารพัด ที่โรคระบาด มีมา เป็นนั่นแน่ เจอละเจอละโอ้ยเขาจะเขาดังใหญ่เลยอุ้ยใหญ่ใหญ่เห็นอะไรป่ะ นะ เห็นอะไรป่ะโอ้ยกำลังกินเลยมีความสุขมากเลยอ่ะโอ้ยแต่ละโอ้อ่ะอ่ะ โลภปะเนี่ยกินทีสองใบเธอเนี่ย โอ้อ้าวโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่งำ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  เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะเธอฝั่งนู้นน่ะอาหารเยอะเชื่อเราน่ะน่ะน่ะฝั่งนู้นน่ะจริงๆนะฝั่งนู้นคืออีกประเทศหนึ่ง อาหารสมบูรณ์มากเลย ประเทศของชฎาพร ก็สมบูรณ์ดีนะปลอดสารพิษด้วยแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะเธอเป็นศัตรูหัวใจนะจ๊ะเพลงศัตรูหัวใจ เพลงอะไร อ่ะบินติด เที่ยวบินชฎาพรแอร์ไลน์ ชู่นู่น ไปแล้ว เดี๋ยวเก็บกวาดกันนะจ๊ะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะอย่าลืมนะทำคลิปด้วย พวกเราทุกคนสู้สู้สู้ต่อไป สู้ให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตพวกเราที่ยังอยู่เนี่ยมันต้องดำเนินต่อไปนะ ฝากช่องเกษตรทุกช่อง ด้วย ที่เข้ามาที่ช่องเราเนี่ยคนที่รักการปลูกนะ ช่องแม่บีปลูกผักอย่างนี้ไปดูช่องแม่บีปลูกผักพี่พาสวนผักหน้าร้าน สาวกาฬสินธุ์รักการปลูก น้องบุ๋มอ่ะ ศิริรัตน์ออร์แกนิก การเด้น คุณต้นเกษตรรักปลูก เกษตรพาเพลินบ้านไร่วังพยอม น้องหนวดช่องเดโชสุขอินแล้วก็ช่องเกษตร อะไรวะลืม <laughs> ไปที่ช่องเดโชสุขอินแล้วกัน <laughs> นะจ๊ะทุกคน แล้วก็เกษตรต้อมชื่อเดียวกับเราเกษตรต้อม แล้วน้องตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ ตามไปดูพวกช่องเกษตรทุกช่องนั่นแหละที่เข้ามาที่ช่องเราเนี่ยได้ความรู้ เยอะแยะแต่แปะเป็นลมช่องใหญ่ๆช่อง ปากิ๊กทำสวน ช่องน้องเล็ก Wealthy Rich Channel ช่องแม่ก้อยพาทำ ช่องก้อยการ์เด้น ช่องใหญ่ๆไปดูเหอะได้ความรู้หมดอะ จริงๆนะเราดูสิพืชผักสวนครัวเรางามเขียวสดขนาดนี้เราได้ความรู้จากการทำน้ำหมักต่างๆจากช่องทุกช่อง ทุกช่องจริงๆนะ เชื่อเรานะสำหรับอันนี้เราพูดถึงสำหรับคนรักการปลูกนะ ถ้าคนที่เขาไม่ได้รักการปลูกเขาก็ไม่ดูอยู่แล้ว เฉพาะคนรักการปลูกแล้วมือมาหัดปลูก เดี๋ยวเราก็ตัดแล้วก็นี่เลยใส่หมก ทำปุ๋ยหมักให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เวลาตัดแต่งกิ่งเนี่ยเอามาหมกใส่เนี่ยแหละ ปุ๋ยอีกหน่อยก็จะกลายเป็นปุ๋ยจากปุ๋ยพืชสดก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีเลย ปุ๋ยบ้านเรานี่ดีนะไม่มีสารเคมีปลอดสารพิษทุกตัวเลย ว้ายคลิปนี้ยาวจังเลยแค่นี้นะ